ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับ วันนี้พร้อมกับ บ่าวมอสเมืองเหนือนะครับ วันนี้เรามี 2 คนแล้วนะครับ มีคู่หูครับนะครับ ก็ บ่าวเหนือพบกับหนุ่มอุบลนะครับ รับรองครับ <laughs> นะอ่ะนะครับ วันนี้มารีวิวสินค้าที่เราทำเสร็จเรียบร้อย อยากจะบอกว่าทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้ ราคา เบาเบา อันดับแรกนำเสนอครับอาพิเศษนะ นี่อาพิเศษครับ ตัวรถทำให้ใหม่หมดนะ อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบครันครับ ไม่ว่าจะไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งตะแกรงฐานวางรองเท้านะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างตกแต่งให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้ อย่าลืมมีที่นี่ที่เดียวครับบริษัทบางนาแทรคเตอร์ภายในครับ ภายในครับภายในนี่ ภายในครับ อย่างสวยนะครับ เก็บรายละเอียดให้ท่านนะไม่ว่าจะเป็นเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ และ นี่ครับ ติดลายเป็น YY08 ให้ท่านนะครับ นี่ สเปคญี่ปุ่นจ้า นะ แผงนะครับก็เจาะให้ใหม่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย แบตเตอรี่ใส่เป็นแบตเตอรี่แห้งให้นะ สีสันนะครับทำใหม่หมดนะครับ มี กระจกมองหลัง นะครับ มีไฟเลนให้ นะครับ สีสันทำใหม่หมด อันนี้ยังไม่ได้ติดโลโก้ของบางนาแทรคเตอร์นะครับ หรือว่าท่านจะให้เราติดหรือไม่ให้ติดก็ได้จะเอาโลโก้ของบริษัทท่านมาใส่ก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา ปั๊มไฮดรอลิกครับนี่ ครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้เราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจเช็คพวกระบบ O-ring ต่างๆ ครับตัวนี้เปลี่ยนยกเซตแล้วนะครับ O-ring นี่เป็นของแท้นะ อันนี้เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อยากใครดูออกว่ามันเป็น 05 หรือ 06 นะ ตัวนี้จะเป็น 05 หรือ 06 นะครับ ตัวนี้นะ นี่ปั๊มไฮดรอลิกครับ สวยๆ นี่ ไอ้ปั๊มไฮดรอลิกท่าน control โอ้บ่าวมอสก็ไม่ตุกไม่ตีแล้วก็ไปตามน้ำเรื่อยเลยนะครับ ตัวนี้ control ครับมาสวยนะครับ ตัวนี้ราคาเบาๆนะครับกับ SK 125 YV 05 นะครับ ตัวนี้ 05 นะครับ แต่ option ที่เราตกแต่งเป็น 06 ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบโปรแกรมระบบ overload นะครับ ระบบไฟฟ้า ระบบ เซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ pressure นะครับ แล้วก็ แรงดันนะครับของรอบเครื่องของไฮดรอลิกอันนี้เอาเป็นสเปค 06 ลงเลยนะครับท่านก็จะได้ในรถที่ราคาย่อมเยานะครับแต่ออปชั่นและก็คุณภาพและก็แรงบิดนะครับเท่ากันกับ YY06 นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นอาร์พิเศษเราต่อให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เซตให้ใหม่นะครับนี่เมื่อกี้เป็นขนาด4ฟันนะครับสเปคมาตรฐานนะครับซีลกระบอกเปลี่ยนใหม่ทั้ง4กระบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกยกกระบอกกลางกระบอกบุ้งกี นะครับเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแอร์ล้างให้ใหม่นะครับเมนูเป็นภาษาไทยให้ติดฟิล์มให้ใหม่ของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินน้ำมันสวิงนะครับน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนเรียบร้อยครับคันนี้พร้อมระบบใส่กล่องนะลองระบบไหม ปามอสลองนะครับเดี๋ยวลองระบบให้หนุ่มเหนือเขาดูหน่อยนะครับ วันนี้อยู่กับหนุ่มเหนือกันอีกแล้ว นะครับ นี่ อึ๊บ ดูก่อนตัวนี้เป็นโหมดอะไรโอ้โหมดไฮ นะครับ อันนี้ผมเล่นเครื่องสุดนะขออนุญาตขยับขาครับขาสั้นลองระบบ ออโต้กันหน่อยยกครับ นี่ เสียงก็เหิม เมื่อกี้ นี่ อาม นี่ โอ้ปืดปาดปืดปาด สวิงครับ มา เอาเลย นี่ โอ้เร็วดีแท้ กับ SK 125 ครับ YV05 นะตัวนี้ราคาเบาๆครับ สนใจก็กิ้งกลางสอบถามมาครับตามเบอร์โทร 0858400788 ครับ YouTube เขาไม่ให้บอกราคาเลย นะครับก็หลังไมค์กันแล้วกันเนาะ นี่ ความเร็วนะครับโอ้ตักดินขึ้นดำ นี่ตักดินขึ้นดำ ลอกสากเก่า มันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง นี่ โอ้มงกี่เร็วเฮ้ย เนี่ยดูครับเวลางับเนี่ย โอ้ โอ้เสียง ว้ายน้ำมันผมหมด เดี๋ยวค่อยมาเนาะ <laughs> เตือนน้ำมันนะ มา นิ่มๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับก็โอ้เร็วดีคันนี้ อึ๊บ นะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ เป็นจังไดนะครับก็เร็วดีนะครับมาตรฐานสากลนะครับมาตรฐาน ISO มาตรฐานญี่ปุ่นที่เขากำหนดมาให้เราครับอุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่อง pressure นะครับระบบไฟฟ้านะครับระบบ overload ทุกอย่างเคลียร์เสร็จสรรพเรียบร้อยพูดได้ว่าซื้อรถจากเราไปเติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานได้เลยครับกับ SK 125 YV05 กับราคาเบาๆนะครับ 085-840-0788 ครับกิ่งกลางสอบถามมาได้ราคาหลังไมค์เด้อเบาแน่นอนครับสำหรับวันนี้กับผมบ่าวโจ้พร้อมกับบ่าวหมอ <coughs> บ่าว ครับพร้อมกับ บ่าวบอสนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อนะครับหนุ่มโจ้บ่าวเหนือครับตอนนี้พบเจอกันได้ ทุกๆคลิปครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับว่าสวัสดีครับ